ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับพบกับผมครับรถดำมือสกลนะครับ มาอยู่หน้างานยากลำบากครับดูแต่รถครับสภาพรถ ทีมงานครับ หนูกับทางวันนี้ผมรับผิดชอบขับผู้โซ่เจ้าผู้โซ่น้อยนะครับนี่ครับผู้โซ่สบายสบายครับลายบั้งครับ ไอ้รถไถดันนะครับแต่งทาง ตอนนี้ช่วงเวลาบ่ายโมงนะครับฝนถล่มมาช่วงเที่ยงครับ ช่วงเช้าเขาวิ่งได้อยู่นะ นี่ครับมาดูทีมงานครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในรถนะครับ ข้างใน ออกมาดูสภาพหนูฟังเสียงลั่นๆครับ ข้างในครับ บอยบอยไปเลย ข้างในลั่นนะครับ วันนี้มาดูครับเอากับใครครับเพราะผมมาขับรถดำแปลว่าไม่ใช่ รถผมนะครับ นี่ครับ สภาพถนนครับ ผมมาขับรถดำนะครับ แมคโครจะเป็นคันไหนครับ เห็นไหมครับ
ลงน้อยเดียวนะ
เอ๊ะ
ลงน้อยเดียว ได้
เจ้าของนาบอกว่าได้
ไม่มีปัญหา
เจ้าของนาบอกว่าได้ ไปแถวนี้สบาย สภาพได้ นี่ดูเอาครับพี่น้อง สภาพดินนะนี่ คิดยังไงจะได้ไหมครับนี่ นี่ครับ มาอยู่กับน้องเฮงครับ ออกงานครับ ก่อนจะเดินทางไกลอีกครั้งหนึ่งครับ ทดสอบรถครับ สภาพครับฝนเพิ่งตกนะครับ ไม่ใช่ว่าตกมาเมื่อคืนไม่แล้วครับ อันนี้ช่วงบ่ายครับ รอบบ่ายครับ ผมมารอบบ่าย เอาไงครับพี่น้อง จะชู้หรือจะถอยครับรุ่นนี้ ขนาดโอ้โหเละครับเละ ครับ อยู่กับพี่เฮงน้องรวยครับ น้องรวย อีกคันหนึ่งของผมครับU55นะครับ โน่นครับนั่นลั่นครับ ผู้โซ่จำได้ไหมครับผู้โซ่คันนี้ สภาพครับ พี่ๆคิดยังไงครับ ได้บอก ได้บอก
เดี๋ยวมันปาดเข้ามาแล้วฮะปาดออกว่ามันไปขี้ตุ่ม
มาดูรถไถปาดออกก่อนครับไหนครับมาแล้ว สดเด็ดครับ มาช่วงบ่าย นี่ครับ L50 ของผมครับ <laughs> ทีมงานครับทีมงานคุณภาพครับไม่สนครับลุยอย่างเดียวครับดูครับสภาพ พี่ๆคิดยังไงครับนี่สภาพนี้นี่ แล้วดินอันนี้ ที่ผมเจอนะครับเคยเจอดินหนองไหมครับดินบึงดินหนองอ่ะจะเป็นดินดำๆนะครับ ดินนี้แน่นครับแต่ ลื่นครับ แน่นแต่ลื่นครับต้องเปิดหน้าออกอย่างเดียวครับ จะให้ คูโบต้าเอาออกก่อนครับ เห็นไหมครับดินข้างล่างจะแห้งครับแข็งแน่นครับ แต่หน้าครับอันตรายครับถ้าฝนตกก็เรียบร้อยครับคันนี้ดินแบบนี้ รถรอข้างนอกครับ4 คันครับ อีกคันหนึ่งคันอยู่ข้างในแล้ว117ครับเข้ามาก่อนครับ117ครับนี่ครับ ลายบ้างลายบ้าง <laughs> ล้อปั่นแล้วครับหนูครับลายบ้างนะครับนี่ มานิด ครับมาแล้ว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  ไม่ได้
ค่าหน้าพ่อคือบ่
คันหน้ามันน้อย ต้องเปลี่ยนคันหน้าใหม่เหรอ
ลง YouTube บ่ครับ แปะอยู่ค่อยบ่เห็น คอมเมนต์บ่ ใน YouTube
ของมันบอกมีคนคอมเมนต์
บ่เว้าช่องใดก็ตาม
บอ ไป คอมเมนต์กวนเขาบอ
บ่เว้าบ่เคย
มาแล้วครับ ยกตามขึ้นอย่างเดียวครับ117ขาแรงครับขาโหดครับ <laughs>
โอ้เฮงเหรอ
ทุบออกมา โอ้ ปั่นละ ดัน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  ไปนะไปนะไปนะ
แล้วสิมาแล้วนี่นะ
โอ้ยไหวอยู่บ่ล่ะ
รู้บอกนะบ่
อ๋อรู้บอกเลยรู้บอกเลย
ถ่ายไม่ครับ อย่าพาไปบอกนะรถเราออกมานะ
ครับท่อลั่นครับกูโซ่มาแล้วครับอันนี้
เห็นบ่
ควันครับ ลื่นครับลื่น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  จบ ลั่นลั่นครับ เอาไงพี่น้องเอาไงครับ เสี่ยงต่อไม่ไหวครับ เจอเรเดียนทั้งบนเนี่ยเด้ไฟบ่เป็นเลย พี่เจาะเกาะอยู่ ฝั่งนู้นเรเดียนนะครับฝั่งนู้นนะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ สองครับ ไม่ไหวครับ ไม่ไหวครับเรเดียนครับ พี่ๆน้องๆน่าจะรู้ครับเรเดียนกับ โคนมันเข้ากันครับ มันเหมาะกันด้วยกันด้วยครับ เรเดียนฝั่งหนึ่งนะครับ ถอยครับถอยครับถอยตั้งหลักใหม่ครับ ไปแล้วครับ ตัวช่วยมาแล้วครับ ฮะ ฮะ โอ้โห เละครับเละครับ ไหลครับเรียบร้อยครับไหลเป๋ เป๋
เอาว่างคนเดียว บอกนะ
ดันดันดัน จอดก่อนก็ได้มึงถ้าขับไปโคก่อนก็ได้เบิ่งลาดลาวก่อน โอ้ หน้าจมครับ ฝั่งนี้ครับจม พี่น้องขึ้นไม่ได้ครับแล้วก็เดี๋ยวจบคลิปนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวดูคลิปต่อไปครับเดี๋ยวผมต้องขับคันนี้ก่อน พี่ผมลงไปเอาแมคโครขึ้นมาแล้วก็พี่ผมขับคันนี้ครับปกติทุกคนขับแมคโครก็พี่ผมนะครับ พี่น้องฝาก ติดตามด้วยนะครับเดี๋ยว รอดูคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ